สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะในวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เรื่องของคำที่มีฤและรือกันก่อนนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะคำที่มีฤนะคะ จากที่เด็กๆได้ดูวิดีโอนะคะ ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะคุณครูขออนุญาตทบทวนความรู้อีกหนึ่งครั้งคำที่มีฤนะคะ จะสามารถออกเสียงได้สามแบบก็คือออกเสียงฤริหรือเรอนะคะ ออกเสียงได้สามแบบนะคะ เด็กๆก็คือฤริหรือเรอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละแบบกันค่ะ แบบแรกนะคะ ออกเสียงฤนะคะคำที่มีฤออกเสียงฤนะคะก็คือตัวฤจะอยู่ข้างหน้าคำแบบนี้เป็นต้นนะคะ และก็อาจจะไปผสมกับพยัญชนะ อย่างเช่นคอควาย นอหนู พอพาน มอม้า ขอหีบนะคะ ยกตัวอย่างคำนะคะ อย่างเช่นคำว่าคฤหาสน์ นฤมล มฤตยู หฤทัยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของคำที่ตัวฤออกเสียงฤนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างคำที่ตัวฤออกเสียงฤเพิ่มเติมกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าพฤหัสบดีหรือพระฤหัสบดีนะคะ ประพฤติ พฤษภาคม พฤกษาค่ะ ค่ะคำที่มีตัวฤซึ่งตัวฤออกเสียงรินะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำที่ผสมกับพยัญชนะ อย่างเช่นกอไก่ ตอเต่า ทอทหาร ปอปลา สอสลา สอเสือนะคะ ยกตัวอย่างคำค่ะ อย่างเช่นคำว่าอังกฤษ เห็นไหมคะ จะออกเสียงตัวฤเป็นเสียงรินั่นเองค่ะ ตริน ริด ทฤษฎี ปริจฉา เป็นต้นนะคะ คำที่มีตัวฤนะคะ ซึ่งตัวฤออกเสียงเรอจะมีหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าเลิกค่ะ ซึ่งคำว่าเลิกนะคะ ตัวฤออกเสียงเรอมาเจอกับตัวสะกดกอไก่นะคะ จึงอ่านว่าเลิกค่ะ ต่อไปตัวรือนะคะ ตัวรือออกเสียงรือค่ะ มีหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่ารือสีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานนี้กันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้คือใบงานนะคะ ใบงานนี้นะคะ เด็กๆสำหรับใครที่ไม่มีใบงานนะคะ เด็กๆสามารถทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลย โดยที่คุณครูจะพาเขียนเป็นตัวอย่างดังนี้ค่ะ ใครที่ทำลงในสมุดนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ก่อนนะคะ วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เขียนวันที่แบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเด็กๆเขียนตรงนี้ออกเสียงรึนะคะ เขียนข้อ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่าง อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้แล้วว่าคำตอบมันจะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปพอเราเสร็จออกเสียงรึและให้เด็กๆเขียนออกเสียงริแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เขียนข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปเรื่อยๆเลย โดยที่เด็กๆมาดูคำกับคุณครูไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะมาดูคำกันก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาเด็กๆอ่านทีละคำนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูทีละคำนะคะ คำแรกค่ะฤทัย ฤทธิ์ ฤาษี ฤกษ์ ตริน สำริด ฤดี นฤมล ทฤษฎี อังกฤษ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำใดที่ออกเสียง รึกันบ้างค่ะมาดูที่ออกเสียงรึกันก่อนนะคะเมื่อสักครู่ที่เราอ่านกันไปแล้วมีคำใดบ้างคะ ค่ะคำว่า ฤทัยค่ะ ฤทัยนะคะเด็กๆออกเสียงฤนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรอีกคะเด็กๆฤดีค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆและคำว่า นฤมลค่ะที่ออกเสียงฤนะคะ ต่อไปมีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะมีสามคำที่ออกเสียงฤคือฤทัยฤดีและนฤมลค่ะเด็กๆคนที่ทำอยู่ในสมุดนะคะหนูเขียนออกเสียงฤไว้ก่อนบรรทัดแรกแล้วก็ขึ้นข้อที่หนึ่งฤทัยข้อที่สองฤดีและข้อที่สามนฤมลนะคะส่วนข้อสี่ข้อห้าไม่มีหนูไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูออกเสียงริกันบ้างค่ะออกเสียงริกันบ้างนะคะเดี๋ยวเมื่อสักครู่เราเอาคำอะไรไปบ้างแล้วคุณครูขออนุญาตขีดคำนั้นออกก่อนนะคะเพื่อที่เด็กจะได้ไม่งงฤทัยเราเอาไปแล้วนะคะ ฤดีเราเอาไปแล้วนะฤมลเราเอาไปแล้วต่อไปคำที่เหลือคำใดออกเสียงริบ้างคะ ริดเก่งมากเลยค่ะริดนะคะริดออกเสียงรินะคะต่อไปค่ะ ตรินค่ะที่แปลว่าหญ้านะคะตริน ต่อไปค่ะ สำริดนะคะสำริดนะคะสำริดแปลว่าความสำเร็จค่ะ อีกไหมคะ เก่งมากๆค่ะทฤษฎีค่ะทฤษฎีนะคะ และมีอีกไหมคะเด็กๆอีกหนึ่งคำค่ะคือคำว่าอังกฤษนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านคำกันด้วยนะคะ คนที่ทำในสมุดนะคะหนูขึ้นออกเสียงขึ้นหัวข้อออกเสียงริก่อนนะคะแล้วก็เขียนหนึ่งริดสองตรินสามสำริดสี่ทฤษฎีห้าอังกฤษนะคะใส่ลงไป ในสมุดนะคะ ต่อไป ออกเสียงเรอกันบ้างค่ะ เรามาดู ตัวฤที่ออกเสียงเรอกันบ้างนะคะ มีอยู่หนึ่งคำเลย ถ้าใครจำได้ นั่นคือคำว่า ฤกษ์ค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เด็กๆที่ทำในสมุดนะคะ ขึ้นหัวข้อออกเสียงเรอก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นข้อหนึ่ง เขียนคำว่าฤกษ์เข้าไปค่ะ เก่งมากค่ะ มาดู ค่ะ มาดูคำที่ออกเสียงรือกันบ้างค่ะ คำที่ออกเสียงรือก็จะมีตัวรือใช่ไหมคะ ตัวรือก็คือคำว่าฤาษีนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูขอฝากนะคะ ให้เด็กๆอ่านทบทวนคำที่มีฤและรือเพิ่มเติมนะคะ นะคะ ฝึกอ่านมากๆนะคะ เพราะเด็กๆฝึกอ่านแล้วนะคะ อาจจะฝึกเขียนเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อเด็กๆจะได้มีทักษะการอ่านและการเขียนให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนในความตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีเลยค่ะ ครั้งต่อไปเรามาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนั้น ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ